ผมว่าในการออกรถมันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ มันเป็นเรื่องง่ายๆ บางที่อาจจะให้คำปรึกษาไม่ครอบคลุม แต่ว่าทักมาหาผมจะเคลียร์ทุกปัญหาที่ไขข้อข้องใจ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหรือที่ลูกค้าจะอยากได้ แล้วก็มูลค่าที่ลูกค้าอยากได้เยอะๆ ก็จะจัดการให้ แถมให้ไปเลย ทุกสีทันท่วงทีทันฤกษ์ทันเวลาที่ลูกค้าต้องการกำหนดเลยนะครับ พร้อมให้ผมดูแลยินดีนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ตรงไหนผมก็ส่งรถสไลด์ไปได้ คิดเรทตามเป็นจริงนะครับ เป็นกันเองนะครับ ส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับ ขอแค่ยกหูโทรมา แล้วก็มัดจำโอนเข้าบริษัท เคลียร์ค่าใช้จ่ายเข้าบริษัทเรียบร้อยแล้ว ก็ส่งรถสไลด์ไปเลยถึงหน้าปากซอยบ้านท่านเลยนะครับ แค่นั้นเอง